สวัสดีครับอาจารย์ คือการอ่านสามก๊กเนี่ยมันช่วยให้เราอยู่รอดในโลกที่มันกำลังระบาดแบบเนี้ยเศรษฐกิจกำลังพังโควิดกำลังระบาดนี้ได้อย่างไรอาจารย์ช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยครับ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะอันนี้สำคัญมากสำหรับเรา
ครับ
แต่สำหรับท่านผู้ชมผมจะวิเคราะห์อย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
คือคนบอกสามก๊กล้าสมัยไปแล้ว หรือบางคนเขาก็ชอบสามก๊กมาวิเคราะห์จนเฝอแต่ผมมองว่าสามก๊กอะเหมาะกับยุคนี้เลยครับ
ครับ
ยุคที่มีทั้งโรคระบาด มีทั้ง disruption
ครับ
นะ อย่างที่ผมพูดไปในคลิปก่อน
ครับ
ๆ ยุคก่อนเนี่ยนะ
ครับ
คุณสร้างธุรกิจหนึ่งคุณกินไปได้นานๆเป็น 10-20 ปีนะ แต่ยุคนี้อาจจะได้แค่
ครับ
5 ปี
อืม
นะแต่ถ้า 5 ปีคุณทำดีคุณก็คุ้มเหมือนดารายุคนี้อาจจะไม่ดังเท่ายุคนั้นแต่ขอแค่ 2-3 ปีดาราก็โกยแล้วถ้าดังพอนะ
ครับ
โกยก็สบายทั้งชาติแล้วไง
ครับ
ยุคนี้เลยคล้ายกับยุคสามก๊กคือต้องช่วงชิงแล้วคุณมีออนไลน์คนอื่นก็มี
ครับ
คือยุคก่อนเนี่ยนะ10 ปีที่แล้วผมมีออนไลน์คุณอาจจะไม่มีหรือคุณไม่เห็นค่าผมก็แซงไปได้แต่ยุคนี้ทุกคนมันก็ทำออนไลน์หมด
ครับ ครับ
นะแต่ผมก็มองว่า กลยุทธ์สามก๊กเนี่ยนะใช้ได้แค่ปี 2020 ถึง 2050 เพราะว่าโลกยุคอนาคตอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วอาจจะไม่เหมาะกับยุคสามก๊กแล้ว
อื ม ครับ
มนุษย์ยุคหน้าจะไม่ต้องทำงานเยอะแล้วก็ได้
ครับ
แต่ไหนๆคุณเกิดยุคนี้ คุณก็ควรจะต้องดิ้นรน
คุณก็ต้องอยู่รอดให้ได้ฮะ
นะครับข้อแรก
ครับ
ข้อที่1เลยนะ
ครับ
ความทะเยอทะยานสำคัญไม่งั้นจะมีจุดจบเหมือนซุนกวนเหมือนก๊กซุนกวนนะซุนกวนเขาแมนเทนได้แต่ถ้าคุณไร้ความทะเยอทะยานคุณหวังว่าทำแค่นี้
อืม
แล้วธุรกิจคุณจะอยู่รอดหรือว่าธุรกิจที่ establish แล้วอยู่รอดแล้ว มันก็จะมีภัยคุกคามมาเสมอไง
อันนี้เรื่องจริงนะผมขอเสริมนิดนึงเพื่อนผมเมื่อคืนเพิ่งโทรมาเพื่อนผมนี่เป็นนักบินเลยนะเว้ย
อ่า
ผมถามไปแล้วตอนนี้เป็นไงวะ Live without pay แล้วนะ
อ่า
เฮ้ยนักบินรายรับเดือนเดือนหนึ่งอ่ะไม่น้อยนะเขาเลยมีปัญญาเอาลูกไปเรียนโรงเรียนดีๆไงแต่คุณคิดดูดิวันหนึ่งที่
อ่า
Live without pay อ่ะค่าเทอมลูกยังมีอยู่นะและโรงเรียนดีๆอ่ะค่าเทอมเป็นหลักแสนนะโรงเรียนอินเตอร์อย่างเงี้ย
หลาย
เฮ้ยเศร้าเลยนะ disrupt แบบเร็วมากเลยนะ
หลายคน หันไปขายอาหารเนี่ยแต่มันก็ไม่แน่ว่าจะสำเร็จ
เออ มันไม่พอนะเว้ย
คืออย่างรุ่นน้องผมน้องนุชเนี่ย
ครับ อืม
ที่มาทำหุ้นกับผมเนี่ยเขาก็ไปขายผลไม้คือเขามีธุรกิจเดิมอยู่แล้วเขาก็มาเสริมซึ่งเดี๋ยวผมก็จะไปอัปเดตแต่เขาบอกเขาพออยู่ได้นะเขาไปเข้าวางขายที่เดอะมอลล์เลยนะ
อืม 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 อืมอืมอืม
คือก็จะอันนั้นเขาเก่งอยู่แล้วไง
อืม
แต่ถ้าคุณไม่นั่นนะคุณก็ต้องหาวิธีอ่ะ
อืมอืมอืม
คุณอาจจะต้องแบบมีที่ปรึกษาที่ดีนะ
อืมอืม
หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะได้คำปรึกษาฟรีๆก็เม้นมาหาเราได้
อืม อืม
นะเรายินดีที่จะให้เบอร์โทรหรืออะไรต่างๆมาคุยกัน
อืมอืม
นะเรายินดีนะแต่ผมมองว่านี่แหละคุณจะไม่มีความทะเยอทะยานไม่ได้แล้วเพราะว่ายุคนี้มันบีบเค้นแม้แต่คนที่ทำธุรกิจโรงแรมอะแต่เดิมคิดว่ายังไงเป็นเทรน
อืม อืม อ่า
ไอ้เทรนก็ไม่ได้อีกนะเพราะเทรนเจอโควิดไปก็จบเลย
ใช่ megatrend เลยประเทศไทยถึงพร้อมทั้งทรัพยากรมี sea sun sand มีหมดแต่เป็นไงครับโควิดปั๊บจบเลยภูเก็ต
แต่โช คดีครับเหมือนโรงแรมดุสิตธานีคุณสุปจีเขามีกลยุทธ์ในการ
อืม
กระจายธุรกิจอยู่แล้วเขาขายอาหารไง
อืม
ก็กลายเป็นขายอาหารออนไลน์
อืม
หรืออาหารที่สั่งอะไรสักอย่างของเขาผมเคยฟังอ่ะ เขาก็พอประคับประคองได้ไง
อืม อืม
คุณเข้าใจป่ะ เพราะงั้นเนี่ยตอนเนี้ย asset เดียวไม่พอคุณต้องมีธุรกิจเสริมหรืออะไรต่างๆเพื่อความอยู่รอด
อืม
ขาดความทะเยอทะยานไม่ได้แม้แต่วันเดียว
ใช้คำนี้ดีกว่าพารานอยเท่านั้นที่จะอยู่รอดครับผม
นะแต่ก็อย่า paranoid มากเกินนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยพอเรา
ครับผม
paranoid มากเกินเราจะมองไม่เห็นโลกกว้าง
ครับ
นะถ้าอยากได้คำปรึกษาเขียนมาหาเรา
ครับ อ่าครับผม
อีกอย่างหนึ่งชื่อเสียงเก่าๆใช้ไม่ได้นะในยุคนี้คนพร้อมจะทิ้ง
อืม ครับ อืม
เหมือนกับอ้วนเสี้ยวไงเป็นอะไรนะราชการรุ่นใหญ่มาสี่รุ่น
ครับ สืบเออเออสืบ
สุดท้ายไงเจ๊งไงเจอโจโฉเข้าไป
เออ
เพราะงั้นยุคนี้มันไม่เหมือนยุคก่อน
<laughs> เออ
แล้วไปเอาประวัติศาสตร์ช่วงอื่นมาหรือซื่อมีหรืออะไรอื่นมันไม่ค่อยเหมือนแต่ยุคสามก๊กเนี่ยเหมือนเพราะแผ่นดินมันเดือดจริงไง
เออ เออแผ่นดินเดือด
ข้อ2ครับ
ครับ
ความรักใคร่กลมเกลียวสำคัญ
อ่า
หากใช้การตอบแทนตามผลงานอย่างเดียวนะคือตอบแทนตามผลงานต้องมีอยู่แล้วพอยุคนี้
ครับ ครับ
คนเก่งๆมันฉายแววได้เยอะคุณต้องให้เขาแต่ถ้าคุณเน้นตรงนี้อย่างเดียวเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เชื่อจูคนเก่งมาไปอาจล่มสลายเหมือนก๊กโจโฉไงไม่มีระบบแบบช่วยเหลือกันหรือต่างๆไงต้องทำงานเป็นทีมหรืออะไรต่างๆไง
อื ม อื ม อืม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 
เข้าใจปะคือยังไงอ่ะผมไม่อยากใช้คำว่าคุณธรรมเพราะมันกลายเป็นว่ายุคนี้คำว่าคุณธรรมกลายเป็นดูไม่ดีไปดูเชยหรือว่าดูว่าแบบเฮ้ยคุณเอาคุณธรรมมากดคนอื่นผมเลยใช้คำว่าเอาเป็นความรักใคร่สามัคคีกันดีกว่าในองค์กร
ครับอาจารย์ อ่า ครับผม
เพราะว่าเนี่ยการใช้ค่าตอบแทนทางผลงานต้องส่วนหนึ่งแต่ควรจะมีอื่นๆด้วย
อืม อืมอืม
ควรจะมีอะไรบางอย่างไงการสร้างวัฒนธรรมองค์กรการช่วยเหลือกันคือการผลงานก็ส่วนหนึ่งอะแต่อย่าไปเยอะมาก
อืม ครับ
เยอะๆระดับหนึ่งแต่สุดท้ายมันต้องมีเรื่องของเป็นทีมแล้วก็แบบคุณก็จะมาว่าบางทีคุณเอ้ยแจกเงินดีกว่าอย่าไปเที่ยวกันเลยทำไมเขาถึงจัดทริปไปเที่ยวกันในองค์กร
อืมอืมอืม
เพื่อสร้างความสามัคคีไง
อืม outing อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืมอืม
เพื่อสร้างความสามัคคีไงเพราะงั้นเนี่ย ธุรกิจหลายธุรกิจเนี้ยชนะก็ได้ก็เพราะความสามัคคีนะคุณอย่าดูถูกตรงนี้นะ
อืม ครับ
คือการจัดงานไม่ได้จัดแต่เอาความสนุกนะ
ครับ
คุณเข้าใจไหมบางคนก็ไปคิดว่าจัดงานหรือกินข้าวเพื่อความสนุกแต่คุณต้องใส่ความรักความสามัคคีเข้าไปด้วย
ใช่ คือจัดเนี่ยอย่าเน้นเอาสนุกอย่างเดียวให้จัดด้วยความรักด้วย
อ่า อ่า อ่าโอเคดี
ครับผม
นะครับอาจารย์ นะ
อาจารย์ยิ้มอะไรครับ
ผมไม่ได้ยิ้มอะไรครับผมเนี่ย
<laughs>
มีความจริงใจต่อท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ผมเป็นคนที่ยิ้มง่ายอยู่แล้ว
ครับครับ
ข้อ3นะครับ อย่าโลภเกินตัวครับ
ครับ
ทำงานหนักเกินไปฝันใหญ่เกินจริง
อืม
อุดมการณ์เลื่อนลอยอาจล้มสลายเหมือนก๊กเล่าปี่นะ
ครับ
อย่างที่ผมบอกก๊กกุโดเล่าปี่เขาผ่านความลำบากมาเยอะเขาจะเข้าใจแต่ขงเบ้งเนี่ยนะ ไม่เคยลำบากคือลำบากแค่ทำนาระหว่างรอเล่าปี่มาระหว่างรอขงเบ้งมาเชิญแต่เขาก็ศึกษาตำราเยอะแต่ว่าเขาบริหารเก่งแต่เขาไม่เคยเผชิญความลำบาก
ครับ ครับ
ความเก่ายังไม่พอเขาก็อุดมการณ์ต้องล้มอะไรเงี้ยแต่มันเกินจริงไง
อืม อืม
นะครับ
ครับ
ทรัพยากรไม่พร้อมผิดพลาดในยุคขงเบ้งและเกงอุย
ครับ ครับ
นะให้คุณย้อนกลับไปดู เล่าปี่ตอนสร้างตัวเห็นไหมที่ผมคลิปไหนไม่รู้ว่าที่ผมว่าอันดับแรกเรียน
อืม อืม
cash flow ก่อนนะ
อืมอืม
ถูกไหมแล้วหลังจากนั้นน่ะโอกาสพร้อมคุณค่อยตีเมือง
ครับ
นะคุณจะแบบอันนี้มากๆไม่ได้
อืมอืม
นะสรุปเนี่ยประมาณนี้แหละคุณต้องมีอะไรครับหนึ่งก็คือต้องมีความทะเยอทะยาน
ครับผม ครับ
ฝันใหญ่แต่ต้องฝันและจริงด้วย
ฝันใหญ่ ครับ
สอง คุณต้องมีความรักใคร่กลมเกลียวเพราะมันจะเสริมกันนะ
ครับผม ครับ
หลายๆองค์กรเนี่ยล้มเพราะ
ไม่รักกันแตกกัน
เก่งทุกคนเก่งหมด
ต่างคนต่างเก่งแต่บริษัทพัง
สามอย่าโลภเกินตัว
ครับผม
ต้องให้คิดตามความเป็นจริง
ครับผม
ประมาณนี้แล้วคุณจะรอดถ้าอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเม้นต์มาได้นะครับ
ครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ